ของผมดอกมาส่วนมากผมจะใช้เนี่ยแหละ ใช้ทางดินก็ผมจะใช้แต่เป็นอินทรีย์เคมี
ถัดลงกระเซิม
เพชรโพธิ์ทอง
ผมว่ามันตอบโจทย์ผมได้
อ๋อในช่วง เลี้ยงดอกเนี่ยนะอ๋อเหรอโอ้ครับ
ของพี่ก็ครับ
ครับแล้วเป็นของวุฒิอะเวลาที่เลี้ยงดอก
เลี้ยงดอกก็ใส่บำรุงดอกก็พญาหงส์เป็นธาตุรองธาตุเสริม
โอ้ครับ แล้วถ้าเป็นปุ๋ยหลักใส่อะไร
ปุ๋ยหลักก็ ไอ้ก่อนดอกบานก็824
824 ของน้องวุฒิดูจะเป็น824ของซาโตเยอะ
ครับ
ก็ดูแลใช้ได้
เพราะว่าไข่ไก่ก็12 2 17
ใช่ใช่โอ้ครับ
มันจะปล่อยเร็วกว่า
ครับ
ครับมันได้กินเร็วนะแต่ถ้าไปใส่เขาเผ็ดมันนุ่มช้ามาก
ครับ
ช้าความเป็นอินทรีย์เคมีเนี่ยมันจะยั่งยืนที่นึงแต่ว่ามันจะช้า
ซึ่งพอเราลุกมากันซึ่งกลัวมากินไม่ทัน
ใช่ มันใช้ทุกตอนของน้องวุฒินะส่วนมากไปตามหน้างานพี่ยัน ถ้าเรามองว่าไอ้นี้มันน่าจะขาดไอ้นี้นะเราต้องช่วยมันหน้างานของเขาอย่างเดียว
อันเนี้ยผมชอบใบมันเขียวตลอดแม้กระทั่งมีลูกแล้วก็ยังใบเขียว
นั่นแหละมิกสปาร์คพี่มิกนี้แหละมิกสปาร์ค
คือ ปัญหาที่ผมเจอนะถ้าเกิดว่าเราใบเราไม่เขียวแล้วก็มันก็เลี้ยงลูกนะแล้วใบมันก็จะซีดไปซีดไปสุดท้ายฟื้นต้นยาก
ใช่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  ฟื้นต้นยากแล้วก็
เคยเจอไหมที่ สมัยก่อนเป็นไงไหม
ครับ
การเจริญเติบโตของลูกแล้วก็ผิวสีของลูกมันจะ ไม่เหมือนกับที่สมบูรณ์
มันไม่เขียวด้วย
สมัยที่วุฒิมาทำแปลงนี้ที่แรกอะสภาพต้นมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไม่เขียวอย่างนี้
เนี่ย คนรุ่นเก่าจะทำแบบไม่เขียวเพราะเขาคิดว่าตอนช่วงเลี้ยงลูกอะเขาถ้ามีเดี๋ยวยอดมาเนี่ยเขาจะลูกร่วง
เดี๋ยวจะบิดเบี้ยวบ้างเดี๋ยวจะหลุดร่วงบ้างอะไรอย่างนั้น
แต่พอเรามาทำแบบนี้
ครับ
ได้ทรงดีกว่าไหม
ใช่ดีกว่าพี่
ทีนี้หลักการในการทำให้มันเขียวเงี้ยทำไงครับ
คือถ้ายอดมาก็ยิกให้แก่จังหวะดอกบานก็เราต้องนิ่งแล้วให้มันแก่เร็วมันให้มันเขียวให้มันกลางเล็ก
นี่ ครับ
ไล่ให้กลางเอาไว้แล้วก็เติมแมกนีเซียมก็แม็กสปาร์คสุดเบอร์เลยนะ
สุดเบอร์เลย
ใช่เนี่ยชุดนี้แหละชุดเดียวเลย
ครับแม็กสปาร์คสุดเบอร์เลย overdose ไปเลยถ้ามันกลางปุ๊บ
มันก็ติดดี
ติดดีไหม
ติดดี
ดีแล้วก็ทรงได้ด้วย
ส่งได้
ครับ แล้วก็ตอนปกติถ้าลูกตอนนี้ที่แถวนี้ก็ใช้15 20ของนูตาแพนกันไหมทางใบอ่ะ
ใช้ครับของผมใช้
โอ้
เหมือนกัน
ขยายลูกนะ
ใช้
ครับใช่
ครับ
ขยายลูก
แต่15 5 20ผมจะไปใช้ช่วงประมาณ60วันไปแล้ว
60 วันขึ้น
ครับ
หลังจากสร้างเมล็ดแล้ว
ครับ
ใช่
แต่ก็ไปเติมหนักๆก็ช่วงก่อนตัดสักประมาณสักเดือนอะไรอย่างนั้นครับ
ทีนี้ช่วงดอกบานมักจะมีปัญหาว่ามันผสมไม่ติดหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยมีทางแก้ไหมหรือว่ารับสภาพ
ไอ้ผมอย่างนี้พี่ผมเจอมาเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วที่ฝนตกหนัก ผมใช้วิธีการตอนแรกถ้าฝนตกตอนกลางวันเนี่ยถ้ามันแรงให้ช่วงสัก4 โมงเย็นเนี่ย จะใช้วิธีปัดดอกปล่อยให้มันแห้งปัดดอกแต่ถ้าปัดไม่ได้ปุ๊บผมใช้วิธีเป่าลมเอาพี่ใช้วิธีเป่าลม แต่ผมใช้เป่าลมไม่ใช่ให้แรงนะ2 ตัวเครื่อง2 ตัวแล้วก็ยืนซ้ายขวา ฉีดพ่นเข้าหากัน ให้ลมมันอบอวนอยู่ข้างใน พยายามที่จะให้เกสรตัวผู้ฟุ้งกระจายแต่ถ้ารุนแรงนะก็มันก็ไม่ได้เพราะมันจะหายไปหมดเลย นี่คือแก้ปัญหาแต่โดยเฉพาะหน้าพี่แต่ถ้าจริงๆแล้วมันต้องปัดดอกดีที่สุด
อ่า
แต่ถ้าว่าผลมันเยอะมันลางเมื่อพี่นะหลางน้ำว่านนะ
เออ
มันใหญ่
ครับ
ที่มันจะ
มัน
มันเป็นเบียวเบียวบิดบิด
ใช่
พี่
ครับ
บ้านเป็นโบเป็นอะไรนะ
อีกเรื่องหนึ่งปีนี้อ่ะที่เนี่ยไม่รู้ของน้องวุฒิเจอปัญหาไหม แมลง ที่จะตัวผึ้งตัวที่มาช่วยผสมไม่มีเลย
อ๋อ ป่านนี้เยอะ
ที
ป่านนี้เยอะ
่โซนสี่ขีดนะโซนบ้านผมตัวนี้เนี่ยเพิ่งเจอมาเมื่อ ไม่มีเลยน้องวุฒิไม่จะหน่อยไม่มีเลย ที่ช่วยผสมเกสรไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ครับ แต่ลมก็เงียบเนี่ยปัญหาว่าของผมจะติดหรือเปล่าแค่ไหนเจอฝนเจอแมลงไม่มีใช้วิธีต้องช่วยแต่ผมมาเติม
ทุกอย่างเรียนให้ไปนะ
มันไม่มีในช่วงเวลานั้นเลย
กับช่วงบ้าน
ใช่ตรงนั้นมันไม่มีเลย จริงๆ เกสรน้ำว่านเดียวติดตามดอกเนี่ยพอเราไปปัดเนี่ยมันจะลง ให้เห็นเลยชัดเลยว่ามันมากครับมันว่าเกสร
มันเหนียวนะ
น้ำหวานมันเยอะแต่แมลงไม่มีไม่มาตอมอ่ะ มันก็มีปัญหาตรงนั้นอีกการผสมของผมผมว่ามันไม่ 100% นั่นแหละ อาจจะมีผลสมไม่เต็มดอก สมเป็นบางส่วนแต่ตอนหลังมันจะเป็นบิดเบี้ยวแล้วผมว่าถึงเวลานั้นยังไม่รู้เลย
อย่างของวุฒิเนี่ย ทุกต้นเนี่ย เห็นลูก พอต้นทุกต้นเลยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวไปนี่
ผมว่าพอนะของน้องวุฒิพอครับ
ตอนเนี้ยสังเกตดู มันที่มันบิดเบี้ยวก็ไม่ค่อยเยอะมีบิดเบี้ยวปะ
มีบ้างไม่ก็มีนะมีบ้างแต่น้อยไปนะ
ครับ
แต่ผมว่าน้องวุฒินะของน้องวุฒิถ้าบิดเบี้ยวขนาดนี้ผมว่าเดี๋ยวต่อไปน้องวุฒิถ้าพอต้นปุ๊บน้องวุฒิต้องตัดทิ้งเลย
ครับ
ลูกที่เบี้ยวนะ
แต่งไม่คาดอยู่ตอนนี้
ครับ
แบ่งขาดไหม
นี่ไม่ได้แต่งเลยนะ เท่าที่ยังมันถีบกันมันนั่นน่ะสลัด
หมดเลย
ก็ลูกคือเนี่ย พี่มาดูไฟนี้
โหนี่ดู ต้นใหญ่ดีนะ
ครับน้องวุฒิประมาณกี่ปีครับทุเรียนเนี่ย
ตอนผมมาประมาณสัก30 28 ปีตรงนี้ครับ
โอ้ครับ
ที่ไหนผมแต่งงานเสร็จที่มาปีที่มาที่พวก7 ที่8 9 20
โอ้ครับ โหต้นใหญ่จริงอ่ะ
20 กว่าปีครับ